โฟกัส ห้า อย่างนี้คุณรุ่งแน่ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ หนึ่ง โฟกัสที่การสร้างตัวตน การสร้าง Personal Brand ให้กับตัวคุณเองบนโลกออนไลน์ วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองเก่งก่อน ให้ตัวเองรู้ให้มากก่อน แค่คุณพอรู้แล้วคุณออกมานำเสนอตัวเอง รู้วิธีการนำเสนอตัวเองในเรื่องที่คุณรู้ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่มีตัวตน มี Personal Brand และคนจำคุณได้ เพราะยุคนี้เป็นยุคของคนที่เร็วกว่า แค่คุณพอรู้ในสิ่งนั้นที่มันช่วยคุณได้ ให้คุณออกมานำเสนอตัวเอง แล้วจองตลาดของคุณก่อน เมื่อคุณออกมาทำก่อนคนอื่น ทั้งที่คุณยังไม่เก่งแต่คุณทำมันทุกวัน ทำสม่ำเสมอและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนเก่งและคนอยากได้ แต่ถ้าวันนี้คุณรอให้ตัวคุณเก่งก่อนแล้วค่อยออกมาทำ มันจะทำให้คุณไม่ปังและไม่ดัง เพราะคนที่เขาออกมาทำก่อน เขาจองหน้าน้ำ เขาจองตลาดไปก่อนคุณแล้ว สอง โฟกัสที่กลุ่มลูกค้าเฉพาะวันนี้ถ้าคุณต้องการทำออนไลน์แล้วสำเร็จเร็ว คุณต้องเจาะ niche market ของคุณ ยิ่งคุณเจาะ niche ใน niche หรือกลุ่มลูกค้าเฉพาะของคุณได้ลึกเท่าไหร่ มันจะทำให้คุณมีตัวตนในกลุ่มคนเหล่านั้นได้เร็ว และเวลาเขาคิดถึงเรื่องนั้น เขาจะคิดถึงคุณเป็นเบอร์ต้นๆ มันจึงทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ตัวอย่างเช่น วันนี้คุณเป็นคนที่ขายอาหารเพื่อสุขภาพ คุณชอบทานอาหารสุขภาพ แทนที่คุณจะขายอาหารสุขภาพให้กับคนจำนวนมากให้กับคนทั่วไป แต่คุณเจาะลึกไปในกลุ่มลูกค้าเฉพาะของคุณอีก กลุ่มคนที่ชอบกินคลีน แล้วคุณทำตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาหารคลีน มันจะทำให้คุณได้ลูกค้าเฉพาะที่ชอบเรื่องนั้นและยอมจ่ายเงินให้กับคุณ มันจึงทำให้คุณปังและสำเร็จได้เร็ว ยุคนี้การที่คุณจะทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จได้เร็ว ไม่ใช่การที่ทำให้คนเห็นคุณเยอะๆ แต่มันคือการที่คุณทำให้กลุ่มคนที่ใช่กลุ่มคนที่ชอบเรื่องนั้นเห็นคุณและคุณกับเขาได้เจอกัน เมื่อคุณเจาะ niche market ของคุณได้เจาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะของคุณได้ มันจะทำให้คุณเติบโตได้เร็วและปัง สาม โฟกัสที่การทำให้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพียงเรื่องเดียวในวงการของคุณในธุรกิจของคุณในสายงานของคุณ เมื่อคุณทำตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คนที่ชอบเรื่องนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะวันนี้เวลาคนต้องการแก้ปัญหาอะไร เขาจะวิ่งหาคนที่เชี่ยวชาญเพียงเรื่องนั้นเรื่องเดียว เพราะเขามั่นใจว่าคนนั้นรู้จริงและสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาได้ ออกมาทำเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญเรื่องนั้นซ้ำๆสม่ำเสมอทุกวันทำให้คนที่คุณต้องการให้เขารู้ว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องนั้นได้เจอคุณได้เห็นคุณ มันทำให้คุณเป็นคนเลยที่ปังและดัง สี่ โฟกัสที่การใช้ เอ ไอ ช่วยในการทำคอนเทนต์ ทำการตลาด ทำการขายให้กับคุณ ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถใช้ เอ ไอ ช่วยในการทำคอนเทนต์ ทำการตลาด ทำการขาย และปิดการขายให้คุณไม่ได้ คุณจะแพ้คนที่เขาใช้เป็น เพราะการที่คุณใช้ เอ ไอ ช่วยในการทำคอนเทนต์ สั่ง เอ ไอ ให้ทำคอนเทนต์ให้คุณได้ มันจะทำให้คุณสามารถทำคลิปโพสต์ได้ทุกวัน เมื่อคุณโพสต์สม่ำเสมอ คนเห็นคุณสม่ำเสมอ มันจะทำให้คุณมีตัวตน มี personal brand และทำให้คุณเกิดได้เร็ว ห้า โฟกัสที่การสร้างระบบอัตโนมัติในการขายให้กับคุณ เพราะถ้าวันนี้คุณไม่มีระบบอัตโนมัติที่ช่วยขายให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะเหนื่อยในการสร้างเงินทำให้คุณสำเร็จได้ยาก ใครที่อยากรุ่งในการทำออนไลน์ให้โฟกัส ห้า สิ่งที่ครูไก่โต้งให้ในวันนี้รับรองคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำออนไลน์แล้วรุ่งพุ่งแน่